ตำนานเกี่ยวกับผีกองกอยที่น่ากลัว ผีกองกอยเป็นวิญญาณของผู้ที่ตายในป่า และยังคงวงเวียนอยู่ในป่า เพื่อหาพลังชีวิตจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ร่างกายของผีกองกอยผอมซูบ ใบหน้าขาวซีด และมีเสียงหอบหายใจที่น่ากลัว คืนหนึ่ง ขณะที่กลุ่มชาวบ้านกำลังจัดงานเฉลิมฉลองในยามค่ำคืน มีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าต้น ที่ชอบความตื่นเต้นและการผจญภัย เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีกองกอย และตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจป่าในยามค่ำคืน เพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญของตนเอง ขณะที่ต้นเดินลึกเข้าไปในป่า เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ เสียงนกร้องและเสียงแมลงเงียบสงบลง และต้นเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เย็นเยือก ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงหอบหายใจที่น่ากลัวดังมาจากข้างหลัง ต้นหันกลับไปมอง และเห็นเงาร่างของผีกองกอยที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเขา ใบหน้าของผีกองกอยซีดเซียว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ผีกองกอยพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ต้นรู้สึกขนลุก และพยายามจะหนีออกจากป่า แต่ผีกองกอยยังคงตามเขามา และเสียงหอบหายใจดังขึ้นเรื่อยๆ ต้นรู้สึกหวาดกลัว และไม่รู้จะทำอย่างไร ทันใดนั้นเอง เขาได้พบกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ที่มาเข้าป่าเพื่อหาสมุนไพร ผู้เฒ่าผู้แก่เห็นต้นและรีบพาเขาออกจากป่า พร้อมบอกว่า เจ้าโชคดีที่เจอข้า ผีกองกอยนี้เป็นวิญญาณของคนที่ตายในป่า และหาความสงบสุขไม่ได้ มันต้องการพลังชีวิตจากเจ้า ต้นขอบคุณผู้เฒ่าผู้แก่ และกลับไปที่หมู่บ้านอย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นี้ ต้นได้เรียนรู้ว่าไม่ควรเข้าไปในป่าในยามค่ำคืน และเขาเล่าเรื่องราวนี้ให้คนอื่นๆ ฟังเพื่อเตือนใจให้ระวังในยามค่ำคืน